โอ้แซ่บพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซอยจุพี่น้องซอยจุนะนี่ เนื้อชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ผ่าขี้ริ้วพี่น้อง บ่ต้องไปที่รีดตองสารวิทยานะครับกินเลยมามามา ใส่ผ้าขี้ริ้วนี่เบิ่งก่อนเนาะ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้องเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้ว เอ้า พี่น้องเข้ามาหลายแล้วบัดนี้ สูตรสด อืม แจ่วเหนียวๆเลยพี่น้อง มันเป็นวิธีอีสานนะพี่น้องในการกินดิบอ่ะกินซอยจุ อืม ซาซิมิ อีสานบ้านเฮา คือเผ็ดแต่ละพี่น้อง น้ำดื่มนะครับนะน้ำดื่มสายฟ้าสามแพ็คร้อยนะครับ ขนาดหกร้อย มิลลิลิตร อ่ะผมขายอยู่ร้านนะครับสามแพ็คร้อยครับแพ็คละสามสิบห้าบาทนะครับ ในค่าย สามารถติดต่อได้นะครับผมอ่ะแถวบนหกนะครับผม เฮ็ดเองครับแบรนด์เจ้าของเองนะครับสายฟ้า ชื่นใจพี่น้อง มันชื่นใจดี หืม พี่น้องคือหลายจ้ะ <laughs> เบิ่งแต่ละชิ้นพี่น้องใหญ่ครับ แช่ไว้พี่น้อง โอ้ เผ็ดเสยพี่น้องเอ้า คำนี้เบิ่งดู พันบักพริก พันผัก มาพี่น้องมา อืม สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวิทยาบ่มีหยังให้ บ่มีหยังตอบแทนนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม